깜짝이야. 씨, 뭐야. 와, 씨. 와!
วันนี้เมย์ได้วางแผนไว้ว่า เขาจะไปตั้งแคมป์ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดไซตามะ หมู่บ้านนี้มีชื่อเสียงในเรื่องของผีสิงอย่างมาก อีกทั้งยังเป็นหมู่บ้านต้นแบบให้กับเกมสยองขวัญอย่างเกมไซเรนอีกด้วย ภายในหมู่บ้านแห่งนี้ล้วนเต็มไปด้วยซากปรักหักพัง นอกจากนั้นก็ยังมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นบ่อยๆ รวมไปถึงเหตุการณ์ล่าสุดที่ได้มีคนมาลอบวางเพลิงอยู่ในหมู่บ้าน ที่ทางเข้าหมู่บ้านจะมีรูปปั้นจิโซประดิษฐานอยู่ด้วยกันถึง6รูป แต่ภารกิจแรกของเมย์คือเขาต้องการหาสถานที่ในการตั้งเต็นท์ก่อน เมื่อกางเต็นท์เสร็จ ชายหนุ่มก็ได้นำเงินของเขาไปบูชาที่รูปปั้นจิโซเหล่านั้น
分岐がある。ああ、もうすぐそこに廃墟見えますね。とりあえずじゃあ、廃墟の方行ってみますか。こんにちは。六地蔵さんですね。よし。お供え OK、500円。なんか、すごい、この寝相さん見てるとすごい落ち着くんですよね。
ระหว่างที่กำลังตรวจสอบเต็นท์ เมย์ก็ได้ยินเสียงบางอย่างที่ดังมาจากบริเวณรอบๆ ทำให้คิดว่าควรจะสำรวจไปทั่วพื้นที่ก่อนที่จะเข้านอน ตอนนี้หมอกก็ลงมาค่อนข้างหนา ทำให้บรรยากาศของที่นี่เริ่มวังเวงมากขึ้น
アホだなぁ、俺。はあ、すごいな。原型をとどめてないですね。すごいですね。こうなっちゃうんですね。もうなんだろう、これ。さっきまでと比べ物にならない霧ですね。ほら。なんでなんで場所によってこんな霧の濃さが違うんですね。
ระหว่างทางที่กลับไปยังเต็นท์ เมย์ก็ได้เจอกับบ้านอีกหนึ่งหลังที่เหลือแต่ซาก คาดว่าที่นี่คงจะถูกไฟไหม้ ต่อมาเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังขึ้นมาอีกหน เป็นเสียงคล้ายกับวิทยุหรือทีวีอะไรพวกนั้น ซึ่งมันทำให้เมย์หลอนมาก
いや、おらおら、また女の人の声みたいなのしたんだけど。はあ、すごいな。で、いや、ちょっと待って。
หนุ่มญี่ปุ่นกลับมาจนจะถึงเต็นท์แล้ว และตอนนี้เขาก็ยืนอยู่ใกล้ๆสุสานประจำหมู่บ้านที่ดูน่ากลัวไม่น้อย หลังจากที่ทำการสำรวจเสร็จสิ้น เนก็ได้กลับเข้าไปในเต็นท์และเตรียมตัวนอน ซึ่งระหว่างที่นอนอยู่ คืนนั้นเอง ชายหนุ่มก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาบ่อยๆ เนื่องจากได้ยินเสียงฝีเท้าที่มาพร้อมกับเสียงของสายฝน ไม่รู้ว่าเป็นเสียงของสัตว์หรือว่าของภูตผีกันแน่ แต่ในวันรุ่งขึ้น เมย์ก็สามารถผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านั้นมาได้อย่างปลอดภัย หญิงสาวคนนี้เธอได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากชั้นล่างของตัวบ้าน จึงได้ลงไปดู แล้วก็ได้เห็นกับบางสิ่งที่เป็นเหมือนตัวประหลาดกำลังบุกรุกเข้ามาในบ้านของเธอ ด้วยความกลัวเธอจึงรีบหนีขึ้นมาด้านบนบ้านแล้วหาที่หลบซ่อน เธอพยายามทำตัวให้เงียบที่สุด เพื่อไม่ให้ตัวประหลาดตัวนั้นรู้ว่าเธออยู่ที่นี่ แต่เหมือนว่ามันจะไม่ได้ผล เพราะหลังจากนั้นเพียงไม่นาน ก็ได้มีบางสิ่งโผล่ออกมาจากประตู สิ่งนั้นคลานเข้ามาในจุดที่หญิงสาวกำลังซ่อนตัวอยู่ ซึ่งใบหน้าของสิ่งนั้นก็ดูน่ากลัวมาก ดวงตาและปากก็ดูแปลกประหลาด อีกทั้งผิวก็มีสีแดงไปทั่วทั้งหน้า ในท้ายที่สุด ดูเหมือนว่าสิ่งนั้นจะพบตัวของหญิงสาวเข้าจนได้ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าชะตากรรมของเธอจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ เมื่อ3 ปีที่แล้ว โตชิว่าไมคอได้เดินทางไปที่หุบเขาแห่งหนึ่งของเกาหลี ที่นั่นจะมีสถานที่รกร้างอยู่แห่งหนึ่ง ที่คนในพื้นที่ร่ำลือกันมาว่ามันเฮี้ยนและน่ากลัวมาก เมื่อย่างเท้าเข้ามาในพื้นที่หนุ่มโอปป้าก็ได้ยินเสียงกระดิ่งที่มันดังออกมาเอง เป็นการต้อนรับเขา
계십니까? 뭐야?
ต่อมาเมื่อไปตรวจสอบตรงทางเดิน หนุ่มเกาหลีก็ได้ยินเสียงโครมครามเหมือนมีคนกำลังทุบประตูอยู่ พอหันไปมองตรงประตู เขาก็ต้องตกใจอย่างมาก เพราะได้เห็นกับใบหน้าของใครบางคนกำลังมองมาที่เขา แต่พอกลับไปมองดูอีกที สิ่งนั้นก็ได้หายไปอย่างเป็นปริศนา แต่ความหลอนของที่นี่ก็ยังไม่หมดสิ้น เนื่องจากตอนนี้ม่านที่อยู่ด้านหน้าของชายหนุ่มมันได้ขยับเองจนเขาถึงกับผวา พอหันไปที่ด้านหลังบานประตูตรงนั้นก็ได้เลื่อนปิดเองเช่นเดียวกัน เมื่อเดินเข้ามาในห้องนี้ ชายหนุ่มก็ได้เจอกับผ้าสีเขียวที่เหมือนจะคลุมอะไรเอาไว้ ขณะที่จะลองเปิดดู เขาก็ตกใจกับบางสิ่งที่ขาของเขา แต่สิ่งนั้นก็เป็นแค่แมงมุมเท่านั้น จังหวะที่กำลังชะล่าใจ จู่ๆก็มีบางสิ่งที่อยู่ในผ้า ได้ยื่นออกมาจับขาของชายหนุ่มเอาไว้ จนเขาตกใจและวิ่งหนีออกไป
깜짝이야, 씨, 뭐야, 와, 씨. 와!
ความน่ากลัวยังไม่สิ้นสุด เนื่องจากในขณะนี้รถเข็นที่อยู่ข้างหน้าของโอปป้า มันได้เคลื่อนล้อเข้ามาหาเขาอย่างน่าขนลุก ช่วงท้ายของการสำรวจ ชายคนนี้ก็เจอกับเรื่องน่ากลัวอย่างต่อเนื่อง จนเขารู้สึกว่าทนสำรวจต่อไปไม่ไหวแล้ว จึงได้รีบหนีออกมาจากพื้นที่ทันที
와, 씨. 아따, 씨.
เรื่องราวนี้เป็นของหญิงสาวนักเต้นคนหนึ่ง ที่เธอได้มาซ้อมเต้นที่ห้องซ้อม ระหว่างนั้นก็เกิดอาการเหนื่อย จึงว่าจะพักสักหน่อยแล้วค่อยกลับไปซ้อมใหม่ ซึ่งในห้องนี้ก็เต็มไปด้วยกระจกรอบทิศทาง จึงมองเห็นแต่ภาพของตัวเธอสะท้อนออกมาเป็นจำนวนมาก แต่จู่ๆก็มีเหตุการณ์น่าขนลุกเกิดขึ้น สังเกตดูที่ภาพสะท้อนจากกระจกด้านหลังให้ดีนะครับ เพราะสิ่งนั้นได้หันหัวมามองที่ด้านหลังของหญิงสาวที่เป็นตัวจริง หลังจากนั้นก็ได้ลุกขึ้นยืนก่อนที่หญิงสาวตัวจริงจะลุกขึ้นมา นอกจากนี้เงาสะท้อนนั้นก็จ้องมองมาที่เธออย่างน่าขนลุก และเมื่อเธอได้เดินจากไป รูปร่างในกระจกนั้นกลับยังยืนอยู่ที่เดิมอย่างน่าสะพรึง ถ้าหากว่านี่ไม่ใช่การตัดต่อแล้วละก็ คงเป็นเรื่องที่ดูน่ากลัวมิใช่น้อย แล้วคุณผู้ชมคิดว่าเรื่องแบบนี้จะมีจริงหรือไม่ครับ เจมส์ได้ทราบถึงประวัติความน่ากลัวของโรงพยาบาลแห่งนี้ เขาจึงได้ตัดสินใจมาเพื่อสำรวจ นอกจากนั้นก็ยิ่งขนลุกยิ่งขึ้น เมื่อเขาได้รู้มาจากแชท GPT ว่าที่นี่ถูกสร้างขึ้นมาในช่วงปลายของยุค 1800 ยังไม่ทันจะได้เริ่มสำรวจดี เจมส์ก็ได้ยินเสียงแปลกๆ ดังมาจากข้างในอาคาร ชายคนนี้จึงได้พูดออกไปว่า ถ้ามีวิญญาณอยู่ที่นี่จริง ก็ช่วยทำเสียงออกมาอีกได้ไหม
And obviously you guys saw across the street or right around the corner, you know. All right, spirits. I'm here alone. If you'd like to show yourself, make any noises. I don't know. I'm getting a really bad feeling over here.
ต่อมาเขาก็ได้เดินสำรวจไปเรื่อยๆ จนพบกับห้องน้ำ สังเกตม่านนี้ให้ดีนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ม่านมันได้ปิดอยู่ จนกระทั่งอีก2 นาทีต่อมา จู่ๆม่านมันก็ได้เปิดออก ทั้งที่ก่อนหน้านั้นเจมส์ก็ไม่ได้ไปยุ่งกับมันเลย และดูเหมือนว่าชายหนุ่มจะไม่ได้สังเกตเห็นถึงความผิดปกติของสิ่งนี้ด้วย
In the other building. Do anyone want to take a shower right now? Yeah, I'm probably okay with that myself. Scraping, and then there was like another noise. Can you do that again for me? Literally right when I got right around here.
ถัดมาเจมส์ก็ได้เจอกับเตียงที่อยู่ในบริเวณนั้น จึงนึกพิเรนขึ้นมาได้ จากนั้นก็ได้ขึ้นไปนอนบนเตียง พร้อมกับถามว่ามีดวงวิญญาณอยู่แถวนี้บ้างไหม แล้วก็ได้มีเสียงบางอย่างดังขึ้นใกล้ๆทำเอาชายคนนี้ถึงกับสะดุ้ง เขารีบเข้ามาหยิบกล้องแล้วหันไปทางต้นเสียง แต่ที่นั่นก็ไม่มีอะไรปรากฏอยู่เลย ซึ่งเจมส์ก็ยอมรับว่าเหตุการณ์เหล่านี้ทำให้เขากลัวจนตัวสั่นเลยทีเดียว
So is there spirits here? You want me to... What the fuck was that? What the fuck was that? What the fuck? Bro, what the hell was that? Some... Whoa! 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 What the hell?
วิดีโอนี้มีมาตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช 1989 หรือเกือบ 40 ปีมาแล้ว เป็นคลิปของชายคนหนึ่งที่เขาได้ไปพักที่บ้านพักตากอากาศใกล้ป่า พร้อมกับแฟนสาวและสุนัขของเขา ด้วยอารมณ์เหงาและไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี ชายคนนี้จึงได้จูงหมาของเขาไปเดินเล่น ทั้งสองเดินกันเพลินจนรู้ตัวอีกทีก็เข้ามาในป่าที่อยู่ด้านหลังบ้าน ในตอนนั้นเองหมาของเขามันก็ทำท่าเหมือนจะเห็นอะไรเข้า พอมองไปที่เบื้องหน้า เขาก็พบเข้ากับรูปร่างของอะไรบางอย่างที่ดูคล้ายกับคนมาก แต่ว่าสิ่งนั้นกลับมีแขนและขาที่ใหญ่กว่ามนุษย์ทั่วไป นอกจากนี้บนลำตัวก็ยังเต็มไปด้วยขนปกคลุม
How are you doing? What? What is it? What's wrong? Come here, Selena. Selena, come here. Stop. Why are you running from me?
เขาคิดว่าสิ่งนั้นคงจะเป็นบิ๊กฟุตแน่ๆ ซึ่งบิ๊กฟุตก็คือสิ่งมีชีวิตลึกลับในความเชื่อของพวกเขา ด้วยความที่กลัวว่าตนเองและสัตว์เลี้ยงจะเป็นอันตราย ชายหนุ่มจึงไม่กล้าเข้าไปใกล้และปล่อยให้สิ่งนั้นเดินผ่านไปอย่างง่ายดาย
Come on, let's get out of here. Come on. Selena, come on, let's go.
เรื่องของผีที่ปรากฏตัวในอุโมงค์ทางลอดนั้นเกิดขึ้นในหลายสถานที่มาก แต่ก็คงจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เนื่องจากว่าอุโมงค์ส่วนใหญ่มักจะสร้างขึ้นมาทับกับที่ของคนตาย หรือบางทีแล้วคนงานที่สร้างอุโมงค์ก็เสียชีวิตในขณะที่ทำงานอยู่ด้วยก็มี เหมือนกับเหตุการณ์ในคลิปนี้ที่เกิดขึ้นในอุโมงค์การักเกนติ้งของประเทศมาเลเซีย ขณะที่เจ้าของรถได้ขับรถอยู่ในอุโมงค์ จังหวะนั้นเองที่กล้องของเขาได้บันทึกภาพสุดหลอนเอาไว้ได้ นั่นก็คือรูปร่างของใครบางคนที่กำลังนั่งขาห้อยอยู่ด้านข้างอุโมงค์ เป็นที่น่าสงสัยว่ารูปร่างดังกล่าวคือคนทั่วไป หรือว่าเป็นดวงวิญญาณที่เสียชีวิตที่นี่กันแน่ แต่อุโมงค์การักเกนติ้งก็มีชื่อเสียงในเรื่องผีสางอยู่แล้ว จึงมีความเป็นไปได้สูงว่าสิ่งนั้นอาจจะเป็นผีจริงๆ แล้วคุณผู้ชมคิดยังไงกันบ้างครับ รูปร่างนั้นเป็นของคนหรือผีกันแน่ คอริแกนวินเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องลี้ลับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเหล่าดวงวิญญาณที่สิงสถิตอยู่แถวนี้มาอย่างช้านาน และมีเรื่องเกี่ยวกับลัทธิบูชาซาตาน นอกจากนี้ที่นี่ก็ยังมีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นอย่างบ่อยครั้งอีกด้วย โดยมีผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอได้อาศัยอยู่ที่นี่ และบอกว่าเธอได้รับผลกระทบโดยตรงจากเรื่องเหล่านี้ เธอจึงได้ขอความช่วยเหลือมายังทีมงาน พอพวกเขามาถึงยังพื้นที่ ชายคนนี้ก็ได้สัมผัสไปที่ต้นไม้ต้นหนึ่ง แล้วเขาก็อธิบายถึงความรู้สึกแปลกๆ ที่สัมผัสได้จากต้นไม้ต้นนี้
This place is amazing. It really goes <laughs> back. Oh, wow. What a beauty. Now, let me give you an example of what I'm referring to. I don't know what you know and what you don't know, but if there was a person that played in this tree, let's say it was a young person that played in this tree that may have played around this tree, and I pick up that energy, would anybody know about that person? Like if I asked?
หลังจากนั้นเธอคนนี้ก็ได้ใช้เครื่องมือเพื่อจะสื่อสารกับดวงวิญญาณ แล้วก็มีเสียงบางอย่างดังออกมาจริงๆ ทำให้รู้ว่าวิญญาณที่นี่พร้อมจะพูดคุยกับพวกเขา
Mm-hmm.
So, who knows?
And gonna put on the Ovilus too.
Yeah. We're going to stick on the Ovilus and see if any names pop up. If we have a name, we might even get more answers. So comes to mind, you just let us know.
Anything. That's
Did you do this before?
Static! Static! It said static, literally. Like, what was I just saying?
สืบสวนกันไปจนได้เรื่องว่าผีที่อยู่ที่นี่มีชื่อว่าเอมม่ากับจอร์จแต่ขณะที่กำลังพูดสรุปเรื่องราว ตอนนั้นเองก็ได้มีรูปร่างสีขาว ได้เดินอยู่ในความมืดตรงด้านหลังของเธอคนนี้ และก็ไม่มีทีมงานคนไหนสังเกตเห็นสิ่งนั้นเลย เป็นไปได้หรือไม่ว่านั่นจะเป็นหนึ่งในดวงวิญญาณของเอมม่าหรือจอร์จก็เป็นได้
Altercation between them. I don't even know if maybe he's the one that killed her.
That's what I'm picking up, is he feels responsible for her death.
ดิเอโก้ได้ซื้อต้นไม้มาตกแต่งบ้าน เนื่องจากว่าใกล้จะถึงวันคริสต์มาสแล้ว แต่เขาก็แปลกใจอย่างมาก เพราะไฟบนต้นไม้นั้นไม่เคยส่องแสงเลย ทั้งที่เขาก็ทำตามขั้นตอนทุกอย่าง จนกระทั่งในคืนนั้นที่ชายหนุ่มได้ยินเสียงใครบางคนดังมาจากต้นไม้ พอตั้งใจมองเข้าไป เขาก็ได้สังเกตเห็นขาของใครคนหนึ่ง ที่ยืนอยู่ข้างหลังต้นไม้นั้น ดิเอโก้คิดว่าผีที่คอยหลอกหลอนเขามาตลอด คงจะแกล้งเขาอีกแล้วเป็นแน่ จึงได้ค่อยๆ ย่องไปดูที่หลังต้นไม้
Ahí está. No está.
และก็เป็นไปอย่างที่เขาคิดเอาไว้ เพราะว่าหลังต้นไม้นั้นไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้นเลยสักคนเดียว แต่ตอนนี้ชายหนุ่มก็ไม่ได้มีอาการตกใจอะไรเลย ดูเหมือนว่าเขาจะชินกับเรื่องราวเหล่านี้ไปแล้ว
Ahí está. No está.
ค่ำคืนนี้เหล่าทีมงานได้เข้ามาพิสูจน์ผีในเรือนจำแห่งหนึ่งในรัฐเนวาดา ที่นี่ถูกสร้างขึ้นมาในปีคริสต์ศักราช 1862 และมีการประหารชีวิตนักโทษรวมทั้งหมด 54 ครั้ง ทำให้มีเรื่องเล่าขานกันว่าวิญญาณของนักโทษเหล่านั้นยังคงวนเวียนอยู่ในเรือนจำ หลังจากเข้ามาแล้วพวกเขาทั้งหมดก็ช่วยกันจัดเตรียมเครื่องมือและทำการสื่อสารกับดวงวิญญาณ ระหว่างที่กำลังพยายามติดต่อกับผี ในตอนนั้นเองก็ได้มีเสียงฝีเท้าปริศนาดังขึ้นมา
Hello, spirits. We traveled here from Salt Lake City, Utah. We come in peace. We mean no disrespect. We just want to know more about you and who is here.
Footsteps.
Footsteps.
Also, I have to say, as I was getting in my one-on-one.
แล้วสิ่งที่น่าขนลุกก็เริ่มปรากฏตัวออกมาให้เห็น เนื่องในขณะนี้กล้องที่พวกเขาได้ตั้งเอาไว้ตรงทางเดิน มันได้จับภาพรูปร่างสีดำบางอย่างที่ยืนอยู่ตรงสุดทางเดินเอาไว้ สิ่งนั้นโผล่ออกมาเพียงครู่เดียวก็ได้หายไปอย่างไร้ร่องรอย ซึ่งนั่นอาจจะเป็นหนึ่งในดวงวิญญาณของนักโทษ ที่ถูกประหารชีวิตลงที่นี่ก็เป็นได้
There is a figure standing at the very end.
Come forward, we're here to talk to you.
Okay, we'll come back. Sounded almost like a shovel.
หากคุณผู้ชมฟังกันจบแล้ว ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ